สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่อยากชวนคุณมาคุยเรื่องหนึ่ง ที่พี่เชื่อว่าแทบทุกคนต้องเคยเจอ นั่นก็คือความกังวล คุณเคยไหมคะ นั่งทำงานอยู่ แต่ใจกลับคิดวนไปเรื่องอื่น กลัวว่าจะทำงานไม่เสร็จ กลัวเจ้านายไม่พอใจ หรือกังวลว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง ความกังวลนี่มันเหมือนเงาเลยนะคะ มันตามเราตลอดเวลา แต่แทนที่จะช่วยให้เราดีขึ้น บางทีมันกลับทำให้เรารู้สึกเหนื่อย และไม่ก้าวไปไหนสักที คลิปนี้พี่อยากชวนคุณลองมองอีกมุมว่า ถ้าเราลดความกังวลลงได้บ้าง ชีวิตเราอาจจะเบาขึ้น และทุกอย่างจะดีขึ้นกว่าที่คิด วันนี้เราจะมาคุยกันว่า จะทำยังไงให้ความกังวลไม่เป็นตัวถ่วง แต่กลายเป็นพลังที่ช่วยให้เรามีชีวิตสมดุล และมีความสุขมากขึ้น ข้อที่หนึ่ง แยกแยะว่าอะไรควบคุมได้ อะไรควบคุมไม่ได้ ความกังวลส่วนใหญ่มาจากการที่เราพยายามควบคุมสิ่งที่มันอยู่นอกเหนือจากเรา ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ คนวัยทำงานใหม่อาจกังวลว่า เจ้านายจะคิดยังไงกับเรา จะชอบหรือไม่ชอบผลงานเรา แต่ความจริงคือเราควบคุมความคิดของเจ้านายไม่ได้ สิ่งเดียวที่ควบคุมได้คือเราทำงานเต็มที่แค่ไหน ลองถามตัวเองสั้นๆ เวลาเริ่มกังวล นี่เป็นสิ่งที่ฉันควบคุมได้ไหม ถ้าควบคุมได้ ลงมือทำเลย ถ้าควบคุมไม่ได้ ปล่อยวางบ้าง ให้เวลาเป็นตัวจัดการ ข้อคิดคือ โฟกัสสิ่งที่ทำได้ อย่าเสียพลังไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ข้อที่สอง หยุดคิดล่วงหน้าเกินไป อยู่กับปัจจุบัน หลายครั้งความกังวลไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่เกิดจากสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเกิด เช่น คนวัย สามสิบ อาจจะคิดว่า ถ้าฉันยังอยู่ตำแหน่งนี้ไปอีก ห้า ปีจะเป็นยังไงนะ จะซื้อบ้านได้ไหม จะเลี้ยงครอบครัวไหวไหม ปัญหาคือยิ่งคิดล่วงหน้าเกินไป ยิ่งเครียด และลืมโฟกัสกับวันนี้ สิ่งที่ช่วยได้คือฝึกอยู่กับปัจจุบัน เช่นเวลาทำงานก็หายใจลึกๆ ตั้งใจทำทีละขั้น เวลาพักก็พักจริงๆ ไม่เอางานมาคิดซ้ำในหัว มันเหมือนเราเลือกหยุดเครื่องเล่นความคิดวนซ้ำสักพัก ให้สมองได้พักบ้าง ข้อคิดคือ อดีตแก้ไม่ได้ อนาคตยังไม่มา สิ่งเดียวที่เรามีจริงๆ คือ ปัจจุบัน ข้อที่สาม เขียนความกังวลออกมา หลายครั้งที่เรากังวลเพราะความคิดมันวนอยู่ในหัว ไม่เคยถูกจัดระเบียบ วิธีง่ายๆ คือหยิบกระดาษกับปากกาแล้วเขียนความกังวลออกมา เช่น เขียนว่า ฉันกลัวว่างานพรีเซนต์พรุ่งนี้จะพัง แล้วลองต่อด้วยสิ่งที่ฉันทำได้ตอนนี้คือ เช่น เตรียมซ้อมเพิ่ม ตรวจสไลด์ให้ดี พอเขียนออกมาเราจะเห็นเลยว่า จริง ๆ แล้วความกังวลบางอย่างมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ ข้อคิดคือความกังวลที่ถูกเขียนออกมา จะกลายเป็นแผนการแก้ปัญหา ไม่ใช่ปีศาจในหัว ข้อที่ สี่ ดูแลร่างกาย เพราะร่างกายกับใจเชื่อมกัน เชื่อไหมคะว่า ความกังวลของใครหลายคนมันไม่ได้เกิดจากความคิดล้วนๆ แต่มาจากร่างกายที่พักผ่อนไม่พอ กินไม่ดี หรือไม่ได้ออกกำลังกาย เช่นคนวัยทำงานที่นอนดึกทุกวัน ดื่มกาแฟเยอะ แต่แทบไม่ขยับตัวเลย ก็มีโอกาสสูงที่จะรู้สึกกระสับกระส่าย เครียดง่าย กังวลง่าย เพราะฉะนั้นวิธีจัดการความกังวลแบบตรงไปตรงมาคือ นอนให้พอ กินให้ดี และขยับร่างกายบ้าง บางครั้งการเดินเล่น สิบ นาทีหลังเลิกงานก็ช่วยให้หัวโล่งกว่าการนั่งกังวลอยู่กับโต๊ะเยอะเลย ข้อคิดคือ ถ้าดูแลร่างกายดี ใจเราก็แข็งแรงขึ้นโดยอัตโนมัติ ข้อที่ ห้า ฝึกปล่อยวางเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ความกังวลมันไม่หายไปหมดหรอกค่ะ แต่มันเบาลงได้ถ้าเราฝึกปล่อยวางทีละนิด เช่น ถ้าคุณสั่งของออนไลน์แล้วกังวลว่าจะมาส่งช้า ก็ลองบอกตัวเองว่า ฉันทำเต็มที่แล้ว ที่เหลือให้ระบบจัดการ หรือเวลาเจอคอมเมนต์ไม่ดีในโซเชียล อย่าเอามาคิดวน ลองปล่อยให้มันผ่านๆไปบ้าง ข้อคิดคือ การปล่อยวางคือทักษะ ยิ่งฝึก ยิ่งเบา ข้อที่ หก พูดคุยกับใครสักคน บางครั้งความกังวลมันหนักเกินไป เพราะเราเก็บไว้คนเดียว ถ้าได้พูดกับเพื่อนที่เข้าใจ คนในครอบครัว หรือแม้แต่จดลงในสมุดไดอารี่เหมือนเล่าให้ใครสักคนฟัง เราจะรู้สึกว่าใจมันเบาขึ้น ไม่จำเป็นต้องได้คำแนะนำที่ถูกต้องหรอกค่ะ แค่มีคนรับฟัง ก็ทำให้เราหายกังวลไปครึ่งหนึ่งแล้ว ข้อคิดคือ การได้พูด คือการปลดปล่อย ไม่ใช่ความอ่อนแอ ข้อที่ เจ็ด มองความกังวลในแง่ดี สุดท้ายแล้วความกังวลก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไป จริงๆ แล้วมันเป็นสัญญาณว่าเรายังใส่ใจ ยังอยากทำสิ่งนั้นให้ดี ถ้าเรามองมันในมุมนี้ ความกังวลจะไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือแรงกระตุ้นให้เราเตรียมตัวให้ดีขึ้น เช่น กังวลเรื่องพรีเซนต์งาน ก็เลยซ้อมพูดเพิ่ม กังวลเรื่องสุขภาพ ก็เลยเริ่มออกกำลังกาย สิ่งสำคัญคือ อย่าให้ความกังวลเกินขอบเขต จนกลายเป็นสิ่งที่ฉุดรั้ง ข้อคิดคือ ใช้ความกังวลเป็นเชื้อไฟ ไม่ใช่โซ่ล่ามตัวเอง วันนี้เราได้คุยกันว่า ความกังวลไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัดออกไปให้หมด แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างฉลาด เราคุยกันถึง เจ็ด วิธี หนึ่ง. แยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้ สอง. อยู่กับปัจจุบัน สาม. เขียนความกังวลออกมา สี่. ดูแลร่างกายให้ดี ห้า. ฝึกปล่อยวางเล็กๆ หก. พูดคุยกับใครสักคน และ เจ็ด. มองความกังวลเป็นแรงกระตุ้น ถ้าคุณลองนำวิธีเหล่านี้ไปใช้ทีละนิด คุณจะพบว่าทุกอย่างในชีวิตมันค่อยๆ ดีขึ้นจริง ๆ เพราะชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะใช้ไปกับการกังวล อย่าลืมนะคะ ว่าคุณเก่งกว่าที่คิด และคุณมีคุณค่ามากกว่าที่ความกังวลบอกคุณเสมอ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องพัฒนาตัวเอง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่สมดุล และมีความสุขมากขึ้น แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ